ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ผมและลุงชัยนะครับ จากเพจนะครับ อ้ายเสม ลุงชัย วันนี้นะครับ จะพา FC นะครับ มาบ่อตกปลา
บ่อตกปลา จอมพันธุ์ปลานะครับ
ครับผม มาดูบรรยากาศกันเลยครับ ดูด้านหลังครับ
ดูด้านหลังนะครับ
คนเป็นแสน ถึงเหรอ
ไม่ถึง
ไปนับเลยว่ามีประมาณ
คิงไปนับเลย
ไปผ่อ
ไปคนเดียว
อ้าว นี่อย่างถึงบ่ไปอ่ะ
หาหมอไปอ่ะ
ไป คุณไปทางซ้าย ผมไปทางขวา
เออ คิงไปคนเดียวเนี่ย เสร็จ
ครับผม ทางบ่อตกปลานะครับ เปิ้นก็จะมีการแข่งขันนะครับ ทุกอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ ที่ 2 ของเดือนนะครับ
โอเค
ก็สามารถนะครับ มาตกปลากันได้ครับ ตะกี้ตาคุณละ คุณเปิ้นว่าใหญ่ ดังๆ อ่ะ
วันนี้มีแข่งปลาดุก
แข่งขันกะ 196 อ่ะ มาฮะ
โอ้
8.0 มาละ วันนี้นะครับ เปิ้นมีทำการแข่งขันนะครับ แมตช์ปลาดุกนะครับ วันนี้มีเงินรางวัล 200,000 บาท แม่นก่อ อันนี้แม่นบ่แม่น
แม่น แม่น
แม่นนะครับ วันนี้ผมกับลุงชัยนะครับ เดี๋ยวลุงชัยจะว่ายน้ำข้ามไปผ่อ
คิงว่ายคนเดียว
เอาลองผ่อ ทางทีมงานเปิ้นได้จัดเตรียมนะครับ เบ็ดนะครับ แล้วก็ตะขอนะครับ เปิ้นจะเอาไว้เย่อลุงชัยนะครับ เปิ้นจะเอาโชว์นะครับ หื้อ FC เปิ้นได้ดูเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตเกี่ยวปากบนนะครับ
ใครเขากินยาตาย ไอ้ควาย
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ไป ลุงชัย นำไปเลย
มา มันนำ
ขอทีมงานเตรียมยาดมไว้ให้ตัวครับ ขับรถ อปพร ครับผม ไป เออ ไปแหละ เตียวไปพวก ไปเสียงดังเนอะ ตี๋นล้วนๆ นี่หันแล้ว ฮะ แล้วมัวเอิ้นใส่คิงแล้วเนอะ ฮะว่า
Fuck you!
โอ้ กินคนเดียว ลำอ่ะ
แล้วยังไปแซวเมียเปิ้นเนอะ ผัวเปิ้นนั่งหั้นน่ะ ไปยืนใกล้ๆ เปิ้นฮะ เออ ไปยืน เปิ้นถ่ายรูปเนี่ย เปิ้น เออ ยืนเพบ่ได้ เปิ้นถ่ายรูปก้อยๆ เนี่ย เปิ้นถ่ายฮะ ครับผม เข้าไปใกล้หน่อย
โอ้ โอ้
กำเบ็ด กำเบ็ด เปิ้นกำ
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ เยอะเลย เยอะเลย เยอะเลย
โอ้
เยอะ
โอ้
ไป ไป
ครับ
ครับผม เฮงๆ เนอะ อ้ายเนอะ เฮงๆ ครับ ไส้เดือนมีก่อครับ ผมขอไปทอดสักหน่อยได้ก่อครับ ทอดให้ลุงชัยไปเลย
ครับ
ลุงชัยนะครับ นี่ มาเที่ยวที่บ่อปลาดุกเนาะ
ครับผม มาเพ่ก่อนครับ มาเพ่ก่อนครับผม มาเพ่ก่อน
ไอ้เสม
ของเปิ้น ของเปิ้นจะรู้ ของเปิ้นจะรู้
อ่ะ นั่งกำเบ็ดนะครับผม
เอา กำเบ็ด ได้ครับ เปิ้นกำ
ถ่ายรูปกำ
มันมานี่
ครับ หมานๆ เนอะ
ครับผม
ใช้เพชรก่อน ไอ้อย่างแปลงหัวตั้งแท้ ใช้ เพชรฮ้อน มาอยู่เพ มาอยู่เพ มาอยู่ฮ่มเพนะ มาอยู่เพก่อน
ไอ้เสม ไอ้เสม ครับ
เปิ้ลฮ้องอะ
โชคดีนะครับ ขอหื้อได้ตั๋วใหญ่ๆ
ครับผม สวิงอันไหนตี้ว่าจะหื้อเฮงจะหื้อหมาน เดี๋ยวผมขอยืมกันได้ครับ มานี่ คิงมา มานี่
ไอ้ควาย
เปิ้นอย่าเอาหมานเฮาอีลองเจิมหื้อเปิ้นนะกะ ลุงชัยไปถาม ผ่ออ้ายเสื้อแดงอะ สีอะ เฮียมๆ หน่อยละบ่าฮะ ขอเข้าไปกำบ่า ครับผม อ้ายได้กี่ตั๋วแล้วครับวันนี้ครับ อ๋อ ยังบ่ได้ ลุงชัยมา มาปั๋นปอนหื้อเปิ้น มาอวยพรเปิ้นก่อน มานี่
มา หื้อปั๋นปอนคิง คิงมาใก้ๆ ฮะนี่
ใจ๋เย็น ไปเสียงดัง ป๋ามันสะดุ้งหมดเลย ออกมา มา เดี๋ยวเปิ้นถ่ายเนี่ย FC เนี่ย ครับผม ปั๋นปอนหื้อเปิ้นได้ป๋าอะ บอกเปิ้นแหละ ฮะ เปิ้นว่าปั๋นปอนหื้อเปิ้นกำ ได้ป๋า
ก็หื้อได้ตั๋วใหญ่ๆ เนอะ
อ้าว กูต้องบอกเปิ้นทั่วหมดอะ เปิ้นได้คนเดียวอะกะ บอกหื้อทั่วๆ เลย
ขอหื้อได้ตั๋วใหญ่ๆ
โอเค
เอาตั๋วสักหมอก 10 กว่าโลอะ
อันนี้อันหื้อลุงชัย FC ลุงชัย
นี่ครับ ปลาหมึกย่างนะครับ เชิญมาแวะชิมได้นะครับ
โอเค
มาเพกอะ มาเพก ไปอยู่อย่างหั้น หัวต้องตะวันฮะ มา น่ะ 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 เปิ้นแซวมันเด้อ เสียงดังป๋าก็บ่กิ๋นเบ็ดเปิ้นเด้อ
Fuck you!
โอ้ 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 นี่ไปอย่างหั้นน่ะ
จ้างแฮนหยัง
ครับผม ขอกำเบ็ด เปิ้นขอกำเบ็ด กำหื้อหมาน กำเลย ครับผม
มา
ตกจ้างเหรอ
มาจ้าง
ฮะ
มาจ้าง
ถ้ามันจงออก ควิดอ่ะ
เออ มา
ควิดเลย ควิดเลย ควิด ควิด
ควิดโป้เฮียง
อ๋อ
ลุงชัย
ครับผม
โอ้ เป็น FC ขนาดนักเลย
ครับผม ลุงชัย หากินจะตายอีกอะ
เออ กูใค่ต๋าย
หาใค่กิ๋นยาต๋าย <laughs> สู้ๆ เนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาหุ้งได้กะ
นั่นเนาะ มาเดี๋ยวนี้ ช่วยกำกันมั้
ฮะ
ช่วยกำเบ็ด
กำเบ็ด กำเบ็ด
กำเบ็ด กำเบ็ด
กำเพื่อกำ
นี่ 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 จะได้เฮงอ่ะ
โอเค
กิน
กิน
ครับ
โอ้ อันนี้ดีเนอะ บรรยากาศแบบปอฮ้อนแต่ใดนะครับเนาะ เดี๋ยวลุงชัย เดี๋ยวครับ ประเดี๋ยวนี้ทางของผู้จัดการบ่อเนี่ย เปิ้นจะหื้อเงินรางวัลลุงชัยเนี่ย 10,000 บาท
เนี่ย
ขอไหว้ไปอย่างเดียวเลย
โอ้ เปาะ คิงบ่ต้องมาอู้ฮะ คิงเยียะคนเดียวคิง
เงินรางวัลตึงหมื่นกั๋นเนอะลุงชัยเนอะ
เออ ผู้จัดการป้อเหียง ง่ายๆ อย่างแต่ละอย่าง
เอา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ประเดี๋ยวนี้ทั่วบ่อนะ ฮู้จักคุณหมดเนอะ อัน โอ้ เอาแล้วเนอะ ไปใก้เปิ้น ไปใก้เปิ้น จะโดนกันเบ็ด มาเพ่ เปิ้นเยอะนี่มาตึงป่ากลางเปิ้นเนอะ มาเพ่ ลุงชัย ลุงชัย เฮาอู้ไปได้นะ เปิ้นจอมนี่มันลำบากหน่อย คุณลงงมเพื่อไปบ่
คิงยังมางม คิงอู้อย่างแต่ละอย่างให้ละกุยปัดปากคิงอะ
กำเบ็ด กำเบ็ด เปิ้น กำเบ็ด
โอเค หมาน หมานเนาะ
ครับผม
เพียง
เอาปิ๊กเลย เอาปิ๊กเลย
คิงยังมาเอาปิ๊ก ครับ สวัสดี ชาวตกปลาทุกท่าน ขอให้โชคดีนะครับ ที่มาตกปลาจอมพันธุ์ปลานะครับ ขอให้โชคดี ขอให้ได้เงินแสนนะครับ เอาตัวใหญ่ๆ นะครับ
หาใค่กิ๋นยาต๋ายกำวะ
หาใค่กิ๋นยาต๋าย ไอ้ควาย ไอ้เสม
ครับผม ลุงชัย บัดเดี๋ยวนี้ลุงชัยฮู้ก่อว่า ในบ่อเนี่ยมีป๋ากี่สายพันธุ์
หาไปฮู้ คิงยังมาถามเจ้าของบ่อ
อ้าว ก็ผมจะถามลุงเนี่ย
ก็คิงก็มากับหาเนี่ย แล้วหาไปฮู้
อ้าว เขาถามเปิ้นไปได้กะ หรือว่าหื้อลุงชัยลงไปผ่อ
เออ คิงลงไปคนเดียว
ลงไปซอกผ่อว่ามันมีกี่สายพันธุ์
เออ คิงไปซอกเอาคนเดียวคิง
อ้าว แล้วอี้เฮาไปฮู้ได้ไง
หาก็บ่ฮู้
ลงไปกำ
หาบ่ลง
ใส่ตัวนายมาก่อ
บ่ใส่ บ่ใส่
บ่ใส่
อ้าว บ่ใส่แล้ว
คิงแค่ผ่อกะ
ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอหื้อลุงชัยอ่านกำ พอดีผมบ่ได้เอาแว่นมา
มา ให้ใส่สารยายให้คิงฟัง
โอเค เอา
แมตช์ประจำปี ขอเชิญชวนนักกีฬาร่วมแข่งขันตกปลาดุก
โอเค
วันอาทิตย์ที่ 8 มกรา 2566 บัตรราคา 10,000 บาท มี 20 รางวัล มี 100 ล็อก ล็อกละ 3 คัน รางวัลที่ 1
เต้าใด
1 ล้านบาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลที่ 2 200,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลที่ 3 100,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลที่ 4 30,000 บาท
โอเค
อ๋อ ครับ นี่ลอ ตั๋วน้อยๆ นี่ลอ
เริ่มขายบัตรจับล็อกตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่ง เริ่มแข่งขัน 10 โมงถึง 5 โมง เงินรางวัลรวม 1,810,000
10,000 บาท
10,000 บาท
ติดต่อแล้วครับ ติดต่อนี่เหรอ
ติดต่อชัยลาวานะครับ
โอ้ บ่ใจ้ ใหญ่เจ้าของบ่อน <laughs> ไม่ใช่ไง คุณใช่ นี่ ติดต่อนี่ครับผม
ติดต่อ
เฟซบุ๊ก
จองบัตรได้ที่เฟซบุ๊กจอมพันธุ์ปลานะครับ
ครับ เบอร์โทร เบอร์โทร
พี่จอม 063 646 5226 แม่แม่
เดี๋ยวผมขอเอาตั๋วนี้ขึ้นจั้งตวยครับ ว่ามันมี
โอ้ย
บ่ขึ้น
ไปไก่สีนะ
ครับผม มาเพ่ เปิ้นขอขึ้น โอ้ ครับ เปิ้นขอขึ้นเนี่ยกำอะ เออ บ่เอาผมแล้ว